สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเมย์กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะเมย์มีรถเก๋งนะคะผ่อนถูกๆผ่อนสบายๆมา แนะนำให้กับพี่ๆได้รับชมกันนะคะ เป็นคันนี้เลยนะคะ Toyota Vios 1.5e นะคะ คันนี้ได้เป็นปี 18 เลยนะคะ พี่ๆขาผ่อนอยู่ประมาณวันละตกวันละ 200 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ตกอยู่วันละ 230 บาทเท่านั้นเองนะ จะดีกว่าไหมนะคะ ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนจากเป็นรถโดยสารนะคะ มาเป็นผ่อนรถเก๋งอย่างนี้นะ ตกวันละ 200 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวรายละเอียดออปชั่นจะเป็นยังไง เดี๋ยวตามเมย์มาชมกันเลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะเป็นรถปี 2018 นะคะ แน่นอนกระจังหน้าของเขานะคะ จะได้เป็นโฉม minor change แล้วนะคะ แล้วก็ตัวไฟหน้าของเขาเนี่ยจะได้เป็นไฟ multi reflector นะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ คันนี้เป็นโฉมตัว E นะคะ แน่นอนมาพร้อมไฟตัดหมอกสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ มากันที่ด้านข้างกันบ้างนะคะ คันนี้ได้เป็นสีขาวนะ สวยๆเลยนะคะ ตอนเข้ามาอาจจะมีริ้วรอยนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าไม่ต้องห่วงเลยทางเรานะคะ เก็บให้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะมีรอยขีดข่วนแมวนิดหน่อยนะคะ ล้อของเขานะจะได้เป็นล้อเดิมนะคะ ล้อเดิมแม็กเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ จะอยู่ที่กระจกมองข้างแบบนี้เลยนะคะบอดี้ภายนอกเนี่ยสภาพสมบูรณ์ 100% เลยนะคะ ด้านท้ายของเขาเนี่ยไม่ผ่านการชนท้ายมาแน่นอนนะคะ โลโก้ทุกอย่างยังคงอยู่ครบเลยนะคะ พี่ๆขาหากสนใจนะโทรมาได้เลยที่ 0616680347 นะคะ คันนี้ได้สีขาวสวยๆเลยโฉมปี 18 เลขไมล์น้อยมากๆเลยนะคะ ผ่านการใช้งานมาน้อยมากๆ เหมือนได้รถใหม่ป้ายแดงไปเลยนะคะ สำหรับภายในนะคะจะมาในโทนสีดำนะคะพวงมาลัย power นะ วิทยุเล่นได้ปกตินะคะ ใช้งานได้ปกติเลย ฟังซีดีฟังวิทยุได้หมดเลยนะคะ มีช่องเสียบ AUX USB มาให้ด้วยนะคะ เกียร์เนี่ยจะได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ แบบ CVT นะคะ ขับขี่สนุกเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเบาะนะคะจะได้เป็นเบาะหนังนะคะ เบาะใหม่ๆเลยนะ ไม่มีชำรุดไม่มีฉีกขาดเลยนะคะ ได้ไปเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ กุญแจนะคะจะได้เป็นกุญแจรีโมทนะแบบนี้เลย เบาะหลังนะคะ ภายในกว้างขวางมากๆเลยนะคะ นั่งได้สะดวกสบายเลยนะ เหมาะกับเป็นรถครอบครัวนะคะ ไปไหนมาไหนเนี่ยนั่งสบายเลยนะคะ คันนี้นะคะฟรีดาวน์นะคะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ อาชีพไหนก็ออกได้นะคะ ออกรถ0 บาทจบจริงแถมรับประกันเครื่องเกียร์กล่องให้อีก 6 ปีนะคะ ถ้าสนใจนะโทรมาได้เลยที่ 0616680347 นะคะสำหรับวันนี้นะคะ เมย์ก็ต้องขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ